เอาละครับ และใน EP นี้ก็ยังคงอยู่กับเกม Escape from Tarkov นะครับ กับผม boomwasaan นะครับ ผมจะมาพาคุณมาดูนะครับ วิธีการอัปเกรด ID ของ Tarkov กัน ก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วเข้ามาที่เว็บ escapefromtarkov.com ได้เลยนะครับ จากนั้นก็กดล็อกอินเข้า ID ที่เพื่อนๆต้องการจะอัปเดตได้เลย เขาจะให้เราไปเอารหัส Confirm นะครับ มากรอกที่ช่องนี้นะ จากอีเมลที่ผูกกับบัญชีของเรานะครับ เมื่อเพื่อนๆล็อกอินเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดออกมานะครับ ตรงที่หน้าเว็บนะ กดมาที่ตัวโลโก้ Escape from Tarkov ด้านบนตรงนี้ได้เลย จากนั้นในส่วนของทางหน้าหลักตรงกลางตัวนี้นะครับ มันจะมี Pre-order ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลย วันที่ผมซื้อตอนนี้เนี่ยก็คือมันลดราคา 25% อยู่ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ ของผมเนี่ย เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะ หรือว่า Standard Edition นะครับ ผมจะอัปเกรดเป็นตัว Edge of Darkness นะครับ หรือว่า EOD นั่นเอง ผมก็จะกดไปที่อันนี้เลย ปุ๊บ เมื่อเขาเลื่อนลงมานะครับ ในส่วนของแพ็กเกจตัวนี้เนี่ย มันจะมีปุ่มอัปเกรดอยู่นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆเลื่อนดูให้ดีๆนะ ว่าเราต้องการจะอัพแพ็คไหนนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะมีบอกราคาด้วยนะครับ ของผมจะเป็นโซนยุโรปนะ มันเลยจะขึ้นเป็นสกุลเงินตัว E แบบนี้นะครับ เราก็กดอัปเกรดได้เลย ตรงนี้เราก็กด confirm ไปได้เลย ตรงนี้ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ เราสามารถเปิดขึ้นมาดูได้นะครับ ว่าตีเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ และเราได้รับส่วนลดไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมการจ่ายและ VAT อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ส่วนถ้าเกิดใครมีส่วนลดหรือว่าโค้ดคูปองนะ ที่ไปเก็บมาจากตามหน้าเว็บหรือว่าเขาแจกเนี่ย สามารถเอามาเพิ่มที่ช่อง Add Promo Code ตรงนี้ได้นะครับ และทางด้านล่าง total ตรงนี้ก็คือราคาสรุปทั้งหมดนะที่ผมต้องจ่ายนะครับ ส่วนทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางการจ่ายตังค์นะว่าเพื่อนๆจะจ่ายทางไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมแนะนำว่าเอาสะดวกแล้วก็ ค่าธรรมเนียมน้อยสุดที่ผมลองดูนะ ก็จะเป็นตัวพร้อมเพย์นะครับ ส่วน True Money เนี่ยเหมือนจะแพงขึ้นนะ เพื่อนๆสามารถคลิกลงไปอย่างนี้ดูได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครต้องการ credit card ก็เลือกเป็นการ์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลของ credit card ของเพื่อนๆลงไป และถ้าเกิดใครต้องการจ่ายผ่าน PayPal นะครับ เพื่อนๆสามารถกดที่จุดๆๆตรงนี้นะ มันจะมีพวกช่องทางการจ่ายเงินอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยจะมี PayPal มี Rabbit Line Pay อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กดเลือกลงไปได้เลย แล้วก็ลองดูทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ ว่าเขาคิดค่าธรรมเนียมไปเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะซื้อผ่านพร้อมเพย์นะ ตามที่ผมได้บอกไว้ ส่วนช่องนี้ก็คือเราจะให้เขาส่งใบเสร็จรับเงินนะ ไปที่อีเมลไหนนะครับ ก็กรอกลงไปในช่องนี้ได้เลย แล้วก็กดไปที่ Pay Now ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมเช็ครายละเอียดสักนิดนึงนะครับ ปึ๊บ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 ทั้งหมดค่าเสียหายของผมทั้งหมดนะ ที่จ่ายผ่านทางพร้อมเพย์เนี่ยจะอยู่ที่ 484อ่ะตีเป็น 85 ไปเลยนะครับ แบบนี้ก็กดไปที่ Pay Now ได้เลย ถ้าเกิดสำหรับเป็น QR code เนี่ยมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ไปเปิดเจ้าแอปธนาคารขึ้นมาแล้วก็สแกนจ่ายตังค์ได้เลย ถ้าเกิดเขาขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็แปลว่าเราได้อัปเกรดแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็กดปิดหน้านี้ไปได้เลยครับผมจึ๊บแล้วผมแนะนำให้เพื่อนๆไปกดในที่เมนูโปรไฟล์อีกรอบหนึ่งนะครับ ดูแล้วลองเลื่อนลงมาดูนะครับ ในส่วนของ Pre-order ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเราได้อัพเป็นแพ็ค EOD เรียบร้อยแล้วนั่นเอง แบบนี้นะครับผม ตัวบนหน้า Launcher ของเราเนี่ยก็จะถูกอัปเดตขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วครับ ในส่วนของ Game Edition ตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วเมื่อเราเข้ามาที่ในเกมนะครับ ในส่วนของ Messenger ตรงนี้นะครับ เขาจะมีตัว System ส่งมาหาเพื่อนๆนะครับ ให้เราสามารถกดรับของได้นะครับ ถ้าเกิดแพ็คที่เพื่อนๆอัปเกรดไปเนี่ยมีของแจกขึ้นมานะ อย่างเช่นของผมเนี่ยอัปเกรดไปแพ็คบนสุดเนี่ย สิ่งที่ผมจะได้เนี่ยก็คือทั้งหมดนี้พร้อมกับกล่องแกมมาตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะครับ วิธีการอัปเกรดเวอร์ชันหรือว่าอัปเกรดแพ็ค มันก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดใครไม่รีบนะครับ รอเขาลดราคานะครับ สัก 25% แบบตามช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยแล้วก็ค่อยมากดแพ็คนะครับ จะได้ราคาที่คุ้มและก็ถูกที่สุดนั่นเอง ก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ ในคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม